หมูทอดทงคัตสึที่อร่อยมาก แบบต้องต่อคิวและได้ สี่จุดสาม ดาวนี่คือแบบต้องยกเครดิตให้พี่สาวเลยนะคะ
อัน
นางอยากกินทงคัตสึมื้อเย็นมื้อแรก อันนี้เราก็มากินย่านUenoนะคะ แกเห็นตรงนี้นะมีคนต่อคิวหน้าร้านในร้านคือเขาก็ต่อคิวกันต่อก็เป็นลายแทงที่เราอ่านไม่ออกนะคะ
แต่ อันนี้
เราก็ใช้ Google Translate เอาที่วงไว้คืออันที่แนะนำเลย
อัน
เสิร์ฟแรกของเราก็จะได้เป็นชาเขียวร้อนนะคะหัวไชเท้าดองต้องรีบกินก่อนเลยเพราะว่าหิวมาก
กับ คือ
อันนี้เฟิร์นมีสั่งหัวไชเท้าดองเพิ่มมาด้วยนะคะตกประมาณสิบกว่าบาทเองทุกคน
มัน
แล้วจะบอกว่าข้าวที่นี่คือนุ่มมาก คือแบบเป็นข้าวที่แบบกินเกือบหมดอะทุกคนพี่เฟิร์นสั่งเป็นข้าวหน้าหมูทอดธรรมดามานะคะเป็นตัวเริ่มต้น
อันนี้ แบบ
แปดร้อยห้าสิบ เยน แต่เฟิร์นกับแฟนนะคะ สั่งแบบสันในมา แกแบบมันอร่อยมาก คือมันแบบไม่เหมือนเนื้อหมูเลย
นุ่ม อันนี้นุ่มเลยอะ
แล้วคือพ่อแบบยกนิ้วอะแต่นั่นพ่อกินแบบธรรมดานะ ฉันงงมากว่าทำไมยกนิ้ว ก็เลยขอลองกินจากพี่สาว แก แกเข้าใจ feel ไหมเหมือนลิ้นเราเทพไปแล้วอะอันนี้คือมันก็นุ่มแหละ แต่มันมันตึงอะมันนุ่มแบบมันตึง แต่ถ้าเป็นสันในคือไม่ต้องออกแรงเลย แล้วผักกะหล่ำคือแบบให้มาเย็นๆ คือแบบอร่อยมาก แล้วสรุปตอนท้ายนะ